สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้ครับกับไม้แบตนะครับของ kumpoo นะครับรุ่น kevlarmor 2 นะครับก็ตัวนี้นะครับเริ่มรีวิวนะครับตั้งแต่ซองก่อนเลยครับซองตัวเนี้ยเฮ้ยเพื่อนดูในอินเทอร์เน็ตนะครับนึกว่าใส่ได้2หรือ3อันนะครับไม่ใช่นะครับก็ใส่ได้อันเดียวนะครับนี่ก็เป็นอย่างนี้ครับเนี่ยช่องเล็กๆนะครับนี่จะใส่ได้อันเดียวนะครับแล้วก็เวลาสะพายนะครับก็สะพายด้านข้างนี้ครับคือดูอินเทอร์เน็ตนะเฮ้ยแบบว่ารุ่นนี้แม่มันต้องได้ใส่ได้2-3ไม้แน่ๆไม่ใช่นะครับใส่ได้ไม้เดียวนะจ๊ะก็สะพายหลังไปอย่างนี้นะครับโอเคนะครับก็ดูเท่ดีนะครับคราวนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าเฮ้ยพี่อันไอ้ kumpoo รุ่น kevlarmor เนี่ยมันมี1กับ2ใช่ไหมครับมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับโอเคครับอันนี้พี่อันอ่านตามสเปคนะครับที่เขาเขียนมานะครับไอ้ตรงนี้ความแตกต่างนะครับอย่างแรกนะครับ นี่จ้า ลายของ Kevlar นะครับก็คือจะเห็นได้อย่างชัดจาก2ด้านนะครับ ตัวก่อนเนี่ยมันเป็นสีแดงนะครับมันจะเห็นลาย Kevlar ข้างเดียวอันนี้เห็นลาย Kevlar สองข้าง ไม่มีผลต่อการตี อย่างที่สองนะครับเขาบอกว่าครับว่าใช้เทคโนโลยี Chameleon Technology นะครับพูดง่ายๆคือนะครับไอ้สีตัวนี้ไม่ใช่สีเขียวนะครับเขาเรียกว่าเป็น เขาไม่เรียกว่า green นะเขาใช้คำว่า Chameleon นะครับก็แปลว่าอะไรมันเป็นสีเขียวแบบฟ้ารวมกันนะครับมันก็เป็นสีนี้นะครับ ไม่ส่งผลต่อการตีนะจ๊ะ อันนี้ที่3ส่งผลต่อการตีแน่นอนนะครับเขาใช้คำว่า import carbon fiber from Japan นี่จะส่งผลต่อการตีเพราะอะไรครับก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้คาร์บอนไฟเบอร์ตัวแรกอ่ะของ gen แรกมาจากไหนไม่รู้นะแต่ gen 2ไอ้ตัวเนี้ยใช้คาร์บอนนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยเกรดคาร์บอนก็จะดีขึ้นเมื่อคาร์บอนเกรดดีขึ้นเนี่ย การตี feeling การตีก็จะดีขึ้นนะครับพี่ให้ฟังเสียง แล้วตัวเนี้ย feel การตีนุ่มมากนะครับดีมากพูดง่ายๆคือตัวเนี้ยกับ gen แรกเนี่ยมันแตกต่างกันก็คือว่าในเรื่องหนึ่งของลายนะครับ2สี3คาร์บอนเกรดดีขึ้นส่วนสเปคทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพี่อ่านสเปคให้ฟังนะครับสเปคนะครับตัวนี้ 4U นะครับแล้วก็เป็นนะครับ balance อยู่290ซึ่งเท่ากับตัวเก่า290แล้วก็ ความยาวก้านเนี่ยอยู่ที่7มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ตัวนี้ ก็ยาว675นะครับมิลลิเมตรแล้วก็ตัวนี้ก็ ก้านนะครับก็จะอยู่ที่ 8.5 นะครับคือความแข็งอ่ะ 8.5 พูดตรงๆนะว่าตัวนี้ นุ่มมากเพื่อนชอบมากนุ่มมากนะครับก้านนุ่มมากแล้วก็ตัวนี้ขึ้นเอ็นได้สูงสุดที่30ปอนด์นะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยในส่วนของก้านเขาใช้เป็น High Modulus Carbon Graphite นะครับแบบเกรด 30T ส่วนในเรื่องของ frame เนี่ยก็ใช้เป็น High Modulus Carbon นะครับบวกกับ Kevlar นะครับไอ้ตรงเนี้ย2อันรวมกันนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูในเรื่องของ feeling การตีนะครับซึ่งถือเป็นเรื่องหลัก โคตรชอบนะครับคือก้านนุ่มมากอ่ะเมื่อเป็นก้านนุ่มนะครับมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นครับตีง่ายตีสบายนะครับแล้วก็อย่างนึงคือว่า ไม่เปลืองแรงนะครับแล้วก็ไม่มีแรงสะท้านถึงมือนะครับไม่รู้ว่าเขาใช้เทคโนโลยีอะไรอ่ะเฮ้ยมันทำให้แบบนุ่มตีสบายมากดังนั้นนะครับตัวนี้นะครับมือใหม่ตีได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่แบบชอบอะไรไม้ที่มีแรงส่งนะแล้วก็ไม่กินแรงตัวนี้ก็ตีได้นะครับแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้นะบอกตรงนะครับเนื่องจากว่า balance มันอยู่290ไงดังนั้นลูกตบเนี่ยมันจะแบบยังไม่ค่อยคมนะครับแต่นะครับมันก็สามารถใช้วิธีการว่าอะไรคุณใช้ข้อมือช่วยได้ไงแล้วลูกมันก็มีความต่ำลงนะครับคราวนี้เลือกลูกที่ไม่ต้องพูดมากอ่ะก็คือพวกลูกเซฟลูกด่านะครับแบบอะไรพวกเนี้ยนะครับตีไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยได้ ก้านมันยืดหยุ่นไงก้านมันมีสปริงเนี่ยมันก็ไปไกลนะครับดังนั้นแบบว่าไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้นะครับแต่คราวนี้ในเรื่องการ control เนื่องจากว่า ก้านมันค่อนข้างอะไร เนี่ย เห็นไหมครับ อ่อนนิดนึงอ่ะดังนั้นการ control ก็แบบว่าอาจจะยากไปนิดนึงแต่ถามว่าไม่ใช่ control ไม่ดีนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับไอ้ที่มันเป็นก้านแข็งอ่ะก้านแข็งก็จะ control ดีกว่านะครับก็นิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับความสบายที่เราได้ไงจากการตีครับเฮ้ยมันก็คุ้มกว่านะเพราะว่ามันก็แบบว่าสมมุติเราอยากให้ลงเนี่ยมันก็แบบตรงนี้นิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอะไรครับมันทำให้เราตีสบายขึ้นนะครับใครชอบไม้สบายๆเนี่ยก็แนะนำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีใครถามนะพี่อั้นไอ้ตัวเนี้ยถ้าให้เทียบอ่ะกับรุ่นอื่นเนี่ย ได้ประมาณไหน Yonex Nanoflare นะครับ Nanoflare เนี่ยมันมีรุ่น700นะครับซึ่งเป็นไม้ที่ขึ้นชื่อมากครับว่าเฮ้ยเป็นรุ่นตีง่ายตีสบาย แต่ไม่ถึงกับ700นะครับตัวนี้อยู่ประมาณที่370สมมุตินะ Nanoflare 700นะครับราคาอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทพี่จำไม่ได้ว่า 4,000 เท่าไหร่แต่นะครับถ้าเกิดคุณมีงบไปถึง 4,000 กว่าบาทมันมีรุ่นนะครับ370นะครับราคา rate 2,000 กว่าบาทนะครับไปลอกเลียนแบบของ700มาแล้วเขาลดคุณภาพวัสดุลงนะครับเพื่อว่าให้มันจะอยู่ใน rate ราคา 2,000 กว่าบาทได้นะครับตัวนี้ใกล้เคียงกับ Nanoflare 370 นะครับซึ่งอยู่ในตระกูลของ Nanoflare 700 ดังนั้นตีง่ายตีสบายข้อเสียเอามาเหมือนกันเลยคือนะครับลูกตบนะครับลูกตบเนี่ยแบบว่าต้องใช้ข้อมือช่วยอ่ะนะครับมันก็แบบว่ามันจะไม่ตบได้มากขึ้นนะครับถ้าเกิดคุณไม่ใช้ข้อมืออะไรช่วยเงี้ยลูกตบมันเขาเรียกอะไรภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าโชยนิดนึงนะครับความจริง คุณก็แบบอ่ะใช้ข้อมือช่วยสิมันก็ไม่โชยแล้วนะครับมันก็ได้ลูกตบที่ต่ำขึ้นนอกนั้นเนี่ยเฮ้ยตีง่ายตีสบายมากนะเป็น feeling แบบว่า นะครับใครที่เริ่มเล่นไม้แบดเนี่ยพี่ก็เชียร์ตัวหนึ่งเพราะว่ามันช่วยในการเด้งไงเด้งนะครับคุณก็ไม่ต้องเสียแรงอะไรออกแรงเยอะนะครับออกแรงนิดเดียวลูกมันก็ไปได้ตามตำแหน่งที่ต้องการนะครับเพียงแต่ว่า ก็ เนื่องจากเป็นก้านอ่อนนิดนึงอ่ะมันก็นะครับ control มันอาจจะไม่ดีนิดนึงนะครับนิดเดียวนะแค่นิดเดียวนะครับถ้าเกิดเทียบกับก้านแข็งแต่ถือว่าทำได้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับแล้วก็คนที่ชอบไม้ตีง่ายตีสบายตีไม่เปลืองแรงนะครับวัสดุก็เรื่องของสีก็แบบอะไรนะครับเห็นไหมครับดำกับเขียวนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าพี่ก็ถือว่าโอเคนะดูเท่ดีแล้วก็อย่างหนึ่งตัวเนี้ยเอ็นที่เขาแถมมาให้นะเป็นเอ็นนะครับของ kumpoo นะรุ่น KSR66 นะครับซึ่งเอ็นก็นุ่มด้วยดังนั้นนะครับยิ่งเจอ2อย่างนี้เข้าไปด้วยกันเนี่ยเฮ้ยตีง่ายตีสบายมากๆนะครับก็โอเคครับก็ถือว่าทำได้ดีใครชอบตระกูลความรู้สึกแบบ Nanoflare 700อ่ะเลยเฮ้ยไม่ใช่ดิ370 700มัน 4,000 กว่าบาทมันไม่ใช่ระดับนั้นมันอยู่ที่370นะครับความรู้สึกใกล้เคียงกันอ่ะใกล้เคียงมากๆนะครับคุณก็ แล้วบอกคุณไม่ชอบลายไอ้ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกของคุณครับให้ตีนุ่มตีนิ่มตีสบายนะครับสบายมากๆก็ ข้อเสีย มีอยู่อย่างเดียวอ่ะคือตบไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับแล้วก็แรงตบมันจะสู้แบบอะไรแบบก้านแข็งๆไม่ได้ดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายออลาวนะ ตัวนี้แนะนำนะครับใครที่เป็นสายบุกสายตบเน้นตบเนี่ยไอ้ตัวนี้ จะเรียกว่าไม่แนะนำก็ไม่ได้นะครับคุณก็ขยันหักข้อมือลงมาหน่อยแล้วกันนะครับมันจะได้เพราะลูกตบมันจะได้คมมากขึ้นนะครับโอเคครับถือว่าเป็นไม้ที่ดีอ่ะกินแล้วตีแล้วไม่เปลืองแรงอ่ะตีแล้วแบบมีก้านช่วยส่งอ่ะอันนี้ชอบนะครับแล้วก็แบบว่า นุ่มด้วยนุ่มด้วยนะครับสำหรับคนที่อะไรมีอาการนะครับเจ็บเพียงให้เห็นบางคนบอกว่าช่วงหลังนะครับอะไรเจ็บแขนปวดอะไรเงี้ยเขาก็จะหาไม้ตีสบายนะไปเล่นพวก Nanoflare นะไปเล่นอะไรพวก Victor นะครับไอ้ 100X หรือว่าไปเล่น อะไร Jet Speed 12อะไรพวกนี้ให้มันไม้มันดูนุ่มๆอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่มีงบขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าทำได้นะเป็นไม้แบบว่า ดีๆนะครับไม้นุ่มตีสบายไม้หนึ่งเลยโอเคครับไปจบการรีวิวคลิปนี้เป็นเท่านี้นะชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ